ผมไม่ได้เป็นคนดีเลย เป็นคนธรรมดาเนี่ยแหละ ก็ไม่เคยคิดนะ ว่าการทำอะไรแบบเนี้ย จะทำให้ตัวเองเป็นคนดีในสายตาคนอื่น ผมก็ไม่คิดนะ ว่าผมจะมีโอกาสไปทำอะไรเพื่อคนอื่น คือเราไม่ได้สนใจตรงนั้นเลย เราทำมัน เพราะเราอยากทำ มันคือความสุขของเรา แต่ ชีวิตคนเรามันก็ไม่แน่ไม่นอนอะจริงไหม แต่ผมว่าตอนเนี้ย ผมก็ใช้ชีวิตคุ้มแล้วนะ ได้ทำในสิ่งที่อยากทำ ได้ไปในที่ที่อยากไป และได้รับสิ่งที่ยิ่งใหญ่ เพราะว่าชีวิตที่มีคุณค่าสำหรับผม คือการส่งต่อความหวัง เหมือนกับที่ผมเคยได้รับมา หนึ่งการรับที่ยิ่งใหญ่ ส่งต่อประโยชน์ให้ไม่สิ้นสุด ปัจจุบัน ประเทศไทยมีจำนวนผู้ป่วยโรคไตวายเรื้อรังระยะสุดท้ายกว่า 200,000 ราย แต่มีผู้ได้รับโอกาสปลูกถ่ายไตต่อปีเพียง 569 ราย การเป็นผู้ให้ยิ่งใหญ่เสมอ